สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูคุณลุงปูผ้าดำค่ะ กันให้ไม่ให้หญ้าขึ้น มาทำตอนเย็นกัน ตอนกลางวันทำไม่ได้ แดดร้อนมากค่ะ ปูให้เดินสะดวกเวลาฝนตกแล้วก็หญ้าขึ้นน้อยที่สุด ถ้าขึ้นก็จะแบบตรงริมริม ตรงริมริมที่มีดินโผล่มานิดนึง แต่ถ้าอันไหนมันกว้างก็จะใส่ผ้าไอ้สีดำนี่สองผืน ปูแล้วก็เอาเหล็กเสียบไว้ ทำเหมือนแบบนั้นนะคะ เหมือนฝั่งโน้น ทำ ฝั่งโน้นทำเสร็จ
됐다, 나와봐.
แล้ว
됐다.
เสร็จไปแล้ว หนึ่งแถว คลุมพลาสติก พลาสติกนี้ใช้ได้หลายปีนะคะ พอถึงเวลาเก็บ เราก็พับเก็บไว้ เพราะว่าเราเอามาคลุมแค่กันหญ้าขึ้น แล้วก็ถ้าฝนตกหนักมันก็จะไม่ มันก็เดินแล้วไม่เดินสะดวกก็เสียบไป ตอนเก็บก็ลำบากนะต้องถอนเหล็กนั้นออกอีก การทำเกษตรก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ
얘 옆에 풀 나올 텐데. 옆에 나오는 거 빼야지. 여기도 안 꼽으니?
됐어?
여기 하나 꼽아야지, 여기. 아니, 중간에 안 꼽았어.
거기.
중간에 안 꼽았어.
하나 주세요. 여기.
뭐야? 없어?
없어.
현정은. 이거 일로 가야 되겠다, 자기야.
응?
일로. 그지?